สาวหมัดใส่งัดหงายท้องโดดเข่าลอยกินกันไม่ลง สนับสนุนโดยรักน้ำเพราะน้ำคือชีวิตน้ำดื่มไทยน้ำดื่มรีเจนซี่ ช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7 สีวันนี้ครับย้อนไป9 ปีที่แล้วครับมวยคู่นี้เคยเจอกันมาครั้งหนึ่งแต่ว่าคราวนี้ครับแม่งัดแม่ไม้มวยไทยมาใส่กันเต็มๆเลยกางเกงสีแดงครับเพชรทวีศักดิ์ เกียรติเจริญชัยจอมดีเดือดจากอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่นี่แหละครับเดินสาวมาใส่พบกับรุ่งรัตน์พุ่มพันธุ์ม่วงนักชกจากอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์เป็นคู่ปรับเก่าครับทางด้านของรุ่งรัตน์นั้นเคยแพ้แบบเนี่ยคนนี้คนหงายท้องครับตกเวทียก3แล้วก็หลังจากนั้นแพ้แบบเฉียดฉิวเลยมาคราวนี้มาแก้มือครับเพชรทวีศักดิ์นั่นก็เป็นมวยขวาขณะที่รุ่งรัตน์เป็นมวยซ้ายนี่แหละครับแม่เข่าซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายซ้ายดีจริงๆแม่ไปพลาดท่าตกเวทีครับนัดที่แล้วเลยแพ้คะแนนไปแต่คราวนี้นี่ครับเดินลุยโดนสวนด้วยแข้งขวาปล้ำในเป็นเข่าวงในดีทั้งคู่แต่ว่าอาวุธนี่แหละครับอาวุธเสริมมีสับศอกเหน็บซ้ายซ้ายกับขวาชิงกันออกอาวุธ ดัดเข้าไปตีโอ้ดักขวาลูกนี้แล้วก็คาเสียบครับดันดันเข้ามุมดันเข้ามุมแล้วก็แทงซ้ายแม่การขวางหน้าดูนะครับการชิงไหวชิงพริบเดินเข้ามาเดินเตะขวาโอ้โดนจับลูกนี้แม่ยกดำหงายท้องเลยครับไม่สนแล้วครับเดินใส่เข้าไปจับลากลากเข้ามาลากเข้ามากินเตะซ้าย ลูกนี้ครับยัดไส้เข้าไปอัดเข้าไปเต็มๆหมดยกครับแน่ถึงกับแลบลิ้นเลยมาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7 สีครับ จังหวะนี้ครับหูต่อยลำตัวขึ้นใบหน้าสาดซ้ายโดนหมัดสวนเหน็บซ้ายขวาตามอู้ลูกนี้ครับติดกาดเล็กน้อยนิดเดียวเองเอาแล้วก็จับลูกนี้งัด กลับมาชมกันต่อครับน้ำเงินรุ่งรัตน์ครับเคยแพ้คะแนนมาแบบฉิวเฉียดตกเวทีเป็นมีเป็นรองครับทุกพี่บอกว่าต้องเดินมีสับศอกใส่วางซ้ายอาวุธได้ทั้งซ้ายทั้งขวาครับเดินเข้าไปชิดแล้วเดินลุยแล้วครับ ขณะที่เพชรทวีศักดิ์แกก็เข่าโอ้โดนเข่าลอยเรียกว่าโดดเข่าลอยสองชั้นเอาแล้วครับทุกอย่างงัดออกมาใช้หมดโอ้ ลอยแขนที่ตกเวทีมาขวางตี ดัน เอาแล้วครับออกอาวุธกันหนักๆแน่นๆทั้งแข้งทั้งเข่ามองพี่เลี้ยงมองกองเชียร์เอาเตะโดดเตะอีกแล้วครับแม่เมื่อสักครู่แกมีโดดเตะมีโดดเข่าลอยอาวุธเยอะครับใส่กันอยากเต็มๆเอาโดนดักขวาเอาขวาคืนแม่ขวากับขวาขวาหน้าขวาหลังไม่รู้นะครับอัดกันเต็มๆจัดกันหนักๆวางซ้ายเข้าไป เอาขวาขวางเหรอขวางแล้วตีขวางแล้วตีโอ้ยอ้าวลูกนี้แม่เกือบเสียเหลี่ยมสีมุมเหมือนกันมาดันอาจารย์ทวุฒิปลื้มสำราญครับอ้าวโดดแทงเข่าอีกแล้วแม่แกโดดแทงโอ้โดดออกอาวุธใช้อาวุธอย่างอุ้ยตีลูกนี้ครับแม่เกือบถึงคอ อ้าวสุดท้ายแล้วหมดยกครับเอารวมคะแนนต้องรวมคะแนนแล้วก็ชูมือครับอาจารย์ธวุฒิปลื้มสำราญแม่เสมอกันแบบโน้สายหัวเสียดายต่างฝ่ายต่างเสียดายครับนี่แหละครับแม่เก่งเท่ากันครับกินกันไม่ลงมาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7 สี ตีลูกนี้ครับตีซ้ายเตะโดดเตะเลยครับสวนโอ้จังหวะมวยซ้ายกับมวยขวาโอ้ยเหน็บแหลมแหลมคมคม3 ที อาจไปตรงนี้แหละครับ4 ดอกวันนี้เวลาหมดเวลาพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ